คืนเสาร์เขย่าขวัญผีมีจริงหรือมโน กับ8สถานการณ์ลี้ลับที่คนชอบทึกทักว่าเห็นผี ไอความคิดของคนเรานี่มันก็ห้ามยากจังเลยนะครับอารมณ์ฟุ้งซ่านเวลาอยู่คนเดียวค่ำๆมืดๆบางครั้งก็ทำให้เราเกิดภาพหลอนไปว่าตัวเรานั้นกำลังจะถูกผีหลอกเพราะอาจจะเคยฟังเรื่องราวหลอนๆมายิ่งครั้งที่เพิ่งดูหนังผีแล้วกลับมาบ้านก็จะยิ่งมโนไปเลยครับสมมติว่าดูผีในห้องน้ำมาก็จะไม่กล้าอาบน้ำเลยครับมันจะเป็นแบบนั้นครับวันนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าเรื่องหลอนใกล้ตัวที่เรามักจะคิดไปเองมันมีอะไรเป็นไปได้บ้างครับแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้คิดไปเองทั้งหมดนะอาจจะมีบางครั้งที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็เป็นได้เพียงแค่เราไม่แน่ใจว่าสิ่งไหนเป็นของจริงของแท้หรือว่าเราคิดไปเองกันแน่นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ 1. หางตาบางครั้งนั่งๆนอนๆอยู่เรากลับรู้สึกว่ามีเงาอยู่ตรงนั้นตรงนี้จากหางตาของเราเองครับซึ่งเราก็มักท้าทายความคิดชั่ววูบตอนนั้นว่าเอาวะถ้าหันไปใช่ยังไงก็ต้องเจอหันไปมองตรงๆนี่แหละจะได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่ต้องมานั่งคาใจอยู่ใช่ไหมครับผ่านไปฟึบนั่นไงครับไม่มีอะไรครับมันก็เป็นเพียงเงาของสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งในห้องนั้นที่บางทีอาจจะลมพัดหรือหล่นหรือไม่ก็มันอยู่เฉยอยู่แล้วแค่หางตาเราด้านไปเห็นแค่นั้นเองครับซึ่งตามหลักจิตวิทยาแล้วนะครับถ้าเกิดเรากล้าหันไปมองแบบนี้มันก็แปลว่าเรามั่นใจเกินครึ่งว่าไม่ใช่เงาหลอนอะไรนั่นเอง เขายังชั่วหน่อยแค่หางตานะครับแต่มันยังมีต่ออีกครับ 2 ขณะอาบน้ำครับนี่แหละครับคือห้องน้ำมันแคบไงมันเลยเป็นอย่างนี้เป็นประจำนะครับที่ผมไม่แปลกใจเลยจริงๆครับว่าทำไมหลายคนชอบฟุ้งซ่านในอิริยาบถนี้ครับหนังผีหลายๆเรื่องก็ชอบหยิบยกการเจอผีในห้องน้ำมาเป็นประจำครับการที่หนังผีชอบเล่นแบบนี้ครับมันทำให้คนที่ขี้กลัวผีมากจะไม่ค่อยกล้าก้มลงล้างแชมพูเวลาอาบน้ำอะไรอย่างนี้ครับเพราะเหมือนแบบมันต้องหลับตาไงกลัวแบบกำลังล้างอยู่ปุ๊บลืมตาขึ้นมาแห่ตกใจอะไรอย่างนี้ครับแล้วยิ่งคนกลัวหนังผียิ่งทำคนก็ยิ่งกลัวหนังผีก็ยิ่งทำก็กลายเป็นสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่ครับว่าผีมันจะมาในห้องน้ำนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วจิตเราปรุงแต่งทั้งนั้นแหละมั้ง ไปต่อที่ที่3ครับกระจกครับ แน่นอนครับเวลาส่องกระจกก็ต้องมีบางครั้งครับยิ่งช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนด้วยครับกระจกในโรงแรมที่เราไปพักซึ่งแน่นอนว่าเราไม่อาจรู้เลยว่าห้องนี้เคยผ่านประวัติอะไรมาบ้างใช่ไหมแล้วช่วงที่เราส่องกระจกใจมักคิดไปเองว่าอาจเห็นหน้าใครหรือเห็นอะไรโผล่มาในกระจกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเพราะการที่เรามองกระจกเหมือนเรามองอีกโลกนึงเลยไม่ได้เป็นโลกที่ความจริงที่เราอยู่อ่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในนั้นก็ได้ใช่ไหมครับมันคือจินตนาการที่เราปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันแบบมันไปได้ไม่สุดอ่ะไปได้แบบไม่จำกัดนะครับกระจกเลยถือเป็นอีกหนึ่งที่ที่หลายคนมักจะชอบคิดไปเองว่าจะได้เจอผีและหนังก็ชอบเล่นด้วยนะครับต่อเนื่องกันเลยครับตอนขับรถครับ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วครับเวลาเราขับรถเรามองข้างหน้าครับยิ่งถ้าขับคนเดียวด้วยนะคือที่นั่งมันปกติมันก็จะเป็น4ที่นั่งใช่ไหมครับเรานั่ง1ครับแล้วมันว่างอีก3ไงไอ้ความว่างตรงนั้นแหละมันทำให้เราคิดไปไกลครับว่าแบบ อาจจะมีใครมานั่งอยู่ด้วยอาจจะมีอะไรติดมาด้วยคือมันเป็นการระแวงอะครับแล้วยิ่งบนถนนนะบางทีที่มืดๆแล้วเราผ่านไฟอย่างเงี้ยมันก็มีแบบเงามันจะวิ่งวิ่งวิ่งไงอาจจะมีแค่แวบหนึ่งที่เราเห็นแบบเฮ้ยเหมือนมีเงาโผล่มาที่เบาะหลังอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็มันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีพวกแบบเสาที่อยู่ข้างทางอ่ะบางทีตาเราเห็นแค่หางตาแวบเดียวเลยแบบเฮ้ยมีคนยืนโบกรถแบบเป็นผู้หญิงผมยาวแบบชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆมันก็แบบก็เสามันสีขาวดำขาวดำสลับกันอะไรประมาณนี้นะครับตอนขับรถเลยเป็นอีกหนึ่งตอนที่คนมักจะคิดไปเองว่าจะได้เจอผีเหมือนกันนะครับต่อไปครับที่ที่5ครับตู้ครับตู้อะไรก็ได้ครับตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของตู้เย็นก็ได้ครับทุกตู้เลยครับมันจะรู้สึกหลอนนะยิ่งจะเพาะเอาง่ายๆนะเวลาเราหิวน้ำตอนกลางคืนนะครับเปิดตู้เย็นทีไรปุ๊บมันก็จะรู้สึกหลอนแล้วว่าแบบ อ่ะเปิดมาปุ๊บอาจจะมีอะไรแว่ออกมาจากตู้ใช่ไหมหรือไม่ก็จังหวะปิดครับหลังประตูของตู้อ่ะอาจจะมีแบบ รออยู่อ่ะปิดปุ๊บปิดปุ๊บประจันหน้าแว่อะไรอย่างงี้นึกออกไหมหรือไม่ก็พวกตู้เสื้อผ้าอันนี้คือแบบมันเราเจอในหนังบ่อยไงเปิดตู้เสื้อผ้ามาแบร่ออกมาจากกองผ้าอย่างเงี้ยแบบนะเพราะฉะนั้นประมาณนั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมบอกแล้วมันมาจากหนังครับเนี่ยนะครับตู้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าก็คนชอบคิดไปเองเหมือนกันนะครับต่อไปที่ที่6ครับผ้าห่มครับนั่นแหละครับคนส่วนใหญ่เวลาห่มผ้าห่มอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากครับแต่บางคนก็คิดฟุ้งซ่านแล้วต้องห่มคลุมโปงไปเลยครับซึ่งปลายเท้าเนี่ยโคตรสำคัญครับถึงบอกผมครับถ้าเกิดเราคลุมโปงปุ๊บปลายเท้าโผล่มาเอาเลยครับสมองคิดไปเลยครับเฮ้ย จะมีใครมาจับปลายเท้าเราจะมีคนมาดึงเท้าเราไหมแล้วยิ่งแบบเท้ามันเป็นส่วนที่รับอุณหภูมิได้ดีที่สุดไงครับพออากาศเย็นมาเอาแล้วทำไมเท้าเย็นๆเฮ้ยมีผีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับมันจะให้เราคิดกันไปไกลเลยครับนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งที่ที่เราจะมักคิดไปเองว่าจะเจอผีตลอดครับกับผ้าห่มนี่ครับไม่นับผีผ้าห่มนะผีผ้าห่มอย่างนั้นไม่เอานะครับแบบนั้นมันสลิวกิ้วนะครับ <laughs> คำต่อไปครับใต้เตียงครับเอาละครับอันนี้ก็ยิ่งสุดเหมือนกันครับถ้าบ้านใครเป็นเตียงที่ยกขึ้นสูงแล้วมีช่องด้านล่างนะครับใต้เตียงเนี่ยครับสุดครับหนังผีก็ชอบเล่นครับยิ่งจังหวะที่เราเพิ่งตื่นหรือว่าตอนกลางคืนจะลงมากินน้ำใช่ไหมครับเราลุกขึ้นจากเตียงปุ๊บเอาเท้าสัมผัสพื้นเอาละระหว่างเท้ากับใต้เตียงของเรามันจะมีช่องว่างไงครับแล้วก็แบบ แม่งจะมีคนมาดึงขากูไหมวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับใต้เตียงก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบ น่ากลัวครับซึ่งไอ้ดึงขานี่ยังไม่เท่าไหร่ครับถ้าของแม่งดันไปหล่นใกล้ๆใต้เตียงนี่ดิครับเวลาที่เราต้องก้มไปเก็บใต้เตียงนึกออกไหมครับบางทีเราอยู่บนเตียงเราก้มหัวลงไปอยู่ในสภาพกลับหัวครับมันอาจจะทำให้เราเจออะไรที่แบบอาจจะไม่ใช่ผีไงอาจจะเป็นแค่กล่องเก็บของหรือเป็นของเล่นที่หล่นอยู่อย่างเงี้ยแต่มันดันภาพเหมือนครับให้เราคิดไปเองว่าเอ้าเฮ้ยเจอผีนี่หว่าอะไรอย่างงี้นะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนคิดไปเยอะมากๆครับว่าจะเจอผีครับใต้เตียงครับทางที่ดีครับอย่าให้มีใต้เตียงเลยเอาเป็นนอนพื้นไปเลยหรือไม่ก็เป็นเตียงทึบไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย <laughs> ดีต่อใจ สุดท้ายครับ เวลาเปิดไฟครับ ก็จริงๆก็ต้องเปิดทั้งปิดแหละแต่ส่วนมากจะเป็นตอนเปิดนะครับเคยไหมครับเวลาที่กลับบ้านมาดึกๆไขกุญแจเสร็จเดินเข้ามาในห้องหรือในบ้านนะครับแล้วหาปุ่มสวิตช์เปิดไฟครับมีวูบหนึ่งเราจะคิดฟุ้งซ่านครับก็คือหากกดสวิตช์ไฟในห้องเปิดแล้วด้วยแสงไฟที่เพิ่งจะสว่างอาจจะทำให้เรามองเห็นใครโผล่มาก็ได้อาจจะนั่งหรือยืนอยู่ในห้องเราทั้งที่เราอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องทำใจดีสู้เสือกันไปครับเพราะยังไงความมืดก็น่ากลัวกว่าความสว่างอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนลองนึกภาพตามดูมันก็มี2จังหวะนะครับเปิดกับปิดนี่แหละถ้าตอนเปิดอ่ะโอเคกลัวนั้นเปิดเจอไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับทีนี้ก่อนจะนอนครับสมมติว่าเราไม่ได้อยู่นอนในห้องเนี้ยเราต้องปิดไฟห้องนั่งเล่นเพื่อขึ้นห้องนอนใช่ไหมครับจังหวะที่เราปิดไฟห้องนั่งเล่นเนี่ยเอาละแบบ พอปิดไฟปุ๊บมันมืดหมดไงจังหวะนั้นน่ะเราก็คิดไปไกลแล้วอาจจะโผล่ไม่ได้ทุกช่องทางไงเพราะมันมืดมองไม่เห็นใช่ไหมครับ นั่นแหละจะเปิดจะปิดไฟเนี่ยน่ากลัวทุกทางนั่นแหละครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ8โอกาสที่คนมักจะคิดเองว่าแบบผีมาแน่ผีมาแน่กูต้องเจอผีแน่นอนครับ8เหตุการณ์นี้นะครับก็ประมาณนั้นสำหรับคนที่ขี้กลัวผีนี่น่าจะรู้ดีนะครับคนที่ไม่กลัวอะไรก็ไม่เป็นไรครับก็ฟังกันไว้แล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อคนที่เขากลัวผีเขากลัวในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับหรือมันอาจจะมีมากกว่านี้อีกผมไม่แน่ใจนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่ามันมีที่ไหนหรือว่าเหตุการณ์ไหนอะไรยังไงอีกที่มันอาจจะทำให้เราแบบกลัวผีมากกว่านี้หลักๆแล้วก็มีแบบพวกวัดป่าช้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับลองดูเผื่อมีที่ไหนที่มันแบบที่ผมคิดไม่ถึงอะไรก็ได้นะครับลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับโอเคครับคืนเสาร์เขย่าขวัญวันนี้มีเท่านี้แหละครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบว่าที่คนเจอมาแล้วเล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบแปลสถานการณ์ที่ทำให้เราคิดไปเองนะครับเพื่อนๆคิดว่ามันตรงกับเพื่อนๆไหมครับถ้าตรงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ โอเคหลอนแล้วตอนนี้ผมไม่กล้าทำอะไรแล้วจะหันหางตาก็ไม่กล้าหันจะแบบปิดไฟก็ไม่กล้าไม่เอาอะไรแล้วคิดไปเองหมดแล้วครับเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยลืมตัดเสียงเลยโหยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง The Ghost Infinity ไว้ด้วยนะครับผมสัญญาว่าจะมอบความหลอนให้เพื่อนๆแบบไร้ขีดจำกัดครับเฮ้ยนั่นมันช่อง5 Infinity แล้ว <laughs> คนละอันกันอันแหละครับความหลอนมีอยู่จริงครับเจอกันเสาร์หน้าครับกับคืนเสาร์เขย่าขวัญสวัสดีครับ